สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเกม Jump In เป็นเกมเกมหนึ่งที่ขายดีมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไงครับ
ในชุดนะคะก็จะมีตัวฐานอันนี้นะคะ มาพร้อมฝาเวลาเล่นก็คือเก็บเข้าไปได้ แล้วก็จะมาเป็นเห็ดจิ้งจอกสองอัน แล้วก็กระต่ายสามตัวนะคะ วิธีเล่นนะคะ เราก็จะ วาง วาง เห็ดนะคะ ตามโจทย์อย่างนี้นะคะ เป้าหมายของการเล่นก็คือเราอ่ะจะต้องเอากระต่ายนะคะ เข้าลงหลุมต่างๆที่อยู่ในนี้นะคะ อย่างอันนี้ก็คือลง อย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อกี้จากตรงนี้ กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็มาทางซ้ายไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสิ่งของที่เขาจะต้องกระโดดนะคะ เขาจะต้องมีของที่เขาจะต้องกระโดดผ่านมา อย่างนี้ถือว่าชนะ โอเค เดี๋ยวมาดู ด่านถัดไปว่า เป็นยังไง เรามาลองดูด่านที่สิบกันนะคะ เราก็จะตั้ง ชิ้นส่วนตามภาพนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะหมายถึงว่าการขยับเนี่ยขยับได้สิบครั้งนะคะ อย่างอันนี้ด่านนี้ขยับได้แปด แต่สำหรับน้องที่เริ่มเล่นนะคะ ก็อาจจะขยับมากกว่านี้ เพราะว่ามันอาจจะมีการขยับผิด เราก็จะขยับไปกลับนะคะ แต่ว่าสำหรับน้องที่เก่งแล้วก็ให้ ให้ ให้ลองทำให้ได้ภายในสิบ move อันนี้นะคะ คราวนี้อ่ะมาลองดูกัน นี้กระต่ายกระโดดข้าม ข้ามสองอันได้ กระต่ายกระโดดข้ามด้วยกันได้ กระโดดเลย โอเค อันนี้ โอเค กระโดดไปกลับก็ได้นะคะ แต่ว่าทำยังไงก็ได้ให้กระต่ายเขากระโดด โอเค เข้า หมดแล้ว เป้าหมายก็คือกระโดดเข้าหลุม คราวนี้เดี๋ยวมาดูอีกอันนึง มันจะมียากขึ้น เพราะจะมี โอเค เราจะมาทำด่านที่สิบสามกันนะคะ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่วางกระต่ายเพื่อจะได้ให้ดูว่า เออ เวลาวางสุนัขจิ้งจอกนะคะ คือเขาจะสามารถเลื่อนได้ไปซ้ายขวา แต่ไม่สามารถยกขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็บางทีมันก็จะบางโจทย์เขาก็จะมีเป็นแนวตั้งแบบนี้ ก็คือหมายถึงว่าเขาสามารถสไลด์ขึ้นกับลงเพื่อให้กระต่ายเนี่ยกระโดดข้ามไปได้ นะคะ คราวนี้มาดูด่านนี้กันว่าเล่นยังไง โอเค มีเลื่อนเพื่อให้กระต่ายกระโดดนะคะ ข้าม เสร็จ สี่ move เท่านั้น ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะคะที่ต้องใช้การวางแผนวิเคราะห์นะคะ แล้วก็แก้ปัญหา แล้วก็รู้จักคิดนอกกรอบได้เป็นอย่างดี ตอนที่ เป็นด่านที่เริ่มยากขึ้นนะคะ ก็จะมีตัวที่ หมากเยอะขึ้นนะคะ เราก็จะต้องวางแผนว่า move อันไหนก่อน ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ แล้วก็ตัวนี้พกพาได้สะดวกเลย เพราะว่าเอาชิ้นส่วนนะคะ เก็บในกล่องได้ แบบนี้เอาหนังสือด้วย เข้าไป โอเค เก็บได้สะดวกนะคะ พกพาไปได้เลย เพราะขนาดมันไม่ใหญ่มาก แล้วก็น้ำหนักเบา นี่